คนถามมาเยอะครับกับ deepal S ศูนย์ ห้า กับ Jaecoo Five โอ้โห คู่นี้กระแสมาแรงจริงๆ โดยเฉพาะ Jaecoo Five เนี่ยล้อหายากมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจัดให้นะครับ อย่างละคัน คันแรกเป็น deepal S ศูนย์ ห้า ส่วนคันที่ สอง เป็น Jaecoo Five ซึ่งโอ้โห ราคาโดนมากๆนะครับอ่ะผมเริ่มที่คันแรกก่อนเข้ามาเป็น deepal S ศูนย์ ห้า กดรับรถกันแล้ว จัดเป็นสตัดปรับเกลียวครับ Profender จับคู่กับล้อเวกอีกแล้วนะครับ สวยมากๆ คือ deepal เนี่ยเราต้องต้องบอกกันก่อนว่ารถแบรนด์ deepal เนี่ยช่วงล่างเนี่ยต้องพูดกันจริงว่าค่อนข้างที่จะแย่นะครับเพราะฉะนั้นใครออกปุ๊บผมแนะนำเลยนะ ใส่สตัดปรับเกลียวก่อนนะครับจัดชุดนี้ก่อนล้อจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเรื่องของคุณไม่เป็นไร แต่จัดช่วงล่างก่อน แต่อย่างคันนี้จัดครบชุดเห็นไหมถ้าใส่เป็นชุดแบบนี้ก็จะออกมาสวยงามหล่อเหลาเอาการเอาเรื่องนะครับนะผมให้ดูรอบคัน สวยๆ สั้นๆ คลิปนี้ไปเร็วๆ ขอนิดเดียวดูให้จบปุ๊บกดหัวใจให้ผมสักนิดนะครับกด repost ให้ผมสักหน่อย จะได้แบบคนที่ยังไม่เห็นแนวทางแต่ง สอง รุ่นนี้จะได้ลองเอาไปชมดูนะครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งเนี่ยตัวนี้คนออกเยอะ Jaecoo Five ล้อหายากมากๆ เพราะเป็นห้ารูร้อยแปดแต่มีแบรนด์ไหนหล่อรู้ไหมฮะเลนโซล้อแท้จัดมาให้แบบนี้คู่กับสตัดปรับเกลียว Profender อยู่แล้วนะครับเพราะ Profender เนี่ยผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาเรามาตรฐานแต่ที่สำคัญคือฝีมือในการติดตั้ง รุ่นนี้กระดองกระแดงมากๆ บอกเลยตามราคา แต่ใส่ไปแล้วนอกจากทรงสวยแบบนี้ครับ ขับดีมากๆนะครับและคันนี้โอ้โห เจ้าของมากันพ่อแม่ลูก happy ending ดูดิ จัดทรงออกมา นี่มัน Range Rover ชัดๆนะฮะ คู่กับล้อ Lenso สตัดปรับเกลียว Profender เป็นไง หล่อไหมล่ะ เป็นไงครับ ผมจัดให้ สอง รุ่นที่มาแน่ ๆ ช่วงปีนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเป็น deepal S ศูนย์ ห้า ใส่เถอะ สตัดปรับเกลียว คุณจะแต่งสวยไม่แต่งสวยจะใส่ล้อไม่ใส่ไม่ซีเรียสแต่ช่วงล่างปรับปรุงก่อนนะครับ ส่วน Jaecoo Five ล้อหายากเพราะรูเขาประหลาด แต่ที่นี่ azc ตัวแทนจำหน่าย Lenso ถูกต้องของประเทศไทย มีล้อสเปคตรงรุ่นให้คุณแน่นอน อย่าลืมนะฮะ สงประภารอนเมือง azc Original น้าแจ่มเข้าร้านทุกวันเปิด สิบโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มครับ